รักกับคนนี้คบคนนี้มานานแล้วพอย้ายเข้าคอนโดได้ไม่ถึงปีเอ้าเลิกคลิปนี้นะผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำณเวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเลยจะขอเล่าฮวงจุ้ยคอนโดครับท่านอย่าลืมกดติดตาม Subscribe พอดูคลิปนี้จบแล้วว่างๆผมแนะนำให้ท่านย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆได้นะครับช่องนี้สมเจต Channel เนื้อหาสาระเยอะมาก ท่านที่อยู่คอนโดไม่ว่าจะเป็น Economy Condo หรือ Luxury Super Luxury Condo ชมคลิปนี้จบจัดฮวงจุ้ยคอนโดเองได้เลย หรือถ้าท่านกำลังจะเลือกซื้อเลือกเช่าเลือกแอบเข้าไปอยู่ดูแล้วก็จะมีข้อมูลในการนำไปตัดสินใจว่าฉันจะเลือกชั้นไหนห้องเลขที่เท่าไหร่ห้องหันทางทิศไหนนำเรียนทักเด็ดนี้ครับฮวงจุ้ยบ้านพื้นราบบ้านแฝดบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมกับฮวงจุ้ยแนวตั้งห้องชุด condominium การดูการแก้ไขหรือเรียกว่าการออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยไม่เหมือนกันนะครับเริ่มตั้งแต่เลขที่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขที่บ้านปัจจุบันนั้นส่วนใหญ่เป็นเลขที่บ้านมีเครื่องหมายทับขอขยายความเพื่อทำความเข้าใจกันสักหน่อยนะครับเลขที่บ้านประกอบด้วยเครื่องหมายทับอย่างเช่นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งศูนย์เก้า ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านถ้าเป็นบ้านพื้นราบสูงสองชั้นหมายเลขหน้าทับอย่างตามที่พูดเนี่ยคือหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดส่งผลส่งพลังกับชั้นล่างส่วนหมายเลขหลังเครื่องหมายทับคือหนึ่งศูนย์เก้าส่งผลส่งอิทธิพลกับชั้นบนถ้าบ้านสามชั้นก็ใช้หลักการเดียวกันแหละแต่แบ่งครึ่งในแนวตั้งสมมุติแต่ละชั้นพื้นถึงเพดานสามเมตรสามชั้นเท่ากับเก้าเมตรแบ่งครึ่งแนวตั้งก็ตั้งแต่พื้นดินถึงกึ่งกลางก็คือ สี่จุดห้า เมตรจะอยู่ภายใต้อิทธิพลเลขที่บ้านหน้าเครื่องหมายทับอย่างตามตัวอย่างก็คืออยู่ภายใต้อิทธิพลของหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดหลังจากนั้นเลยขึ้นไปข้างบนคือตำแหน่งที่ สี่จุดห้า เมตรไปจนถึง เก้า เมตรจะอยู่ภายใต้อิทธิพลหมายเลขหลังเครื่องหมายทับซึ่งถ้าเป็นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งศูนย์เก้า นั่นคืออยู่ภายใต้อิทธิพลหมายเลข หนึ่ง ศูนย์เก้า ทั้งหมายเลขหน้าทับหมายเลขหลังทับจะอยู่ภายใต้การควบคุมขับเคลื่อนหรือเรียกว่าบังคับบัญชาสูงสุดคือผลลัพธ์ตัวเลขที่มาจากการบวกรวมตัวเลขทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งศูนย์เก้า นำเอา เจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกเก้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ ผลลัพธ์ ยี่สิบสี่ อันนี้จะทำหน้าที่ประธานควบคุมขับเคลื่อนหมายเลขหน้าทับ เจ็ดสิบเจ็ด กับหมายเลขหลังทับ หนึ่งศูนย์เก้า อีกทีหนึ่ง ถ้าท่านงองงเดี๋ยวย้อนกลับไปฟังอีกรอบได้นอกเหนือจากนี้ครับเลขที่บ้านประกอบด้วยเครื่องหมายทับหมายเลขหน้าทับนอกจากส่งผลกับชั้นล่างหรือครึ่งล่างของบ้านของอาคารแล้วหมายเลขที่ว่านี้ยังส่งผลกับสภาพแวดล้อมยังส่งผลกับสังคมภายในหมู่บ้านชุมชนนั้นๆอย่างสมมุติหมู่บ้านบ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับเนี่ยโครงสร้างบ้านอาคารหมู่บ้านนั้นชั้นล่างหรือฐานล่างจะใหญ่แน่นๆโออามั่นคงและหมู่บ้านนั้นนะอยู่ไปอยู่ไปสักพักจะเหลือแต่ผู้สูงอายุคนหนุ่มคนสาวย้ายออกกันหมดกับหลายหลังจะถูกปล่อยทิ้งร้างหรือบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าทับถนนเข้าออกเนี่ยค่อนข้างแคบพื้นถนนชำรุดเสียหายเป็นประจำละผู้อยู่อาศัยส่วนหนึ่งเป็นผู้พิการไม่ก็เข้าอยู่อาศัยระยะหนึ่งแล้วมีคนประสบอุบัติเหตุเดินไม่สะดวกอยู่ในหมู่บ้านนี้สำหรับมุมนี้คือหมายเลขหน้าทับส่งผลต่อสภาพแวดล้อมหรือชุมชนหรือสังคมส่งผลต่อความเป็นไปในการอยู่อาศัยของคนในหมู่บ้านนั้นๆทั้งนี้หมายเลขหน้าทับของหมู่บ้านจะส่งผลน้อยกว่าและช้ากว่าเลขที่บ้านหน้าทับของคอนโดหมายความว่าถ้าเลขที่บ้านหน้าทับของหมู่บ้านเป็นหมายเลขความหมายดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นช้ากว่าเลขที่บ้านหน้าทับของคอนโดเช่นบ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับกว่าบ้านหลายหลังจะถูกปล่อยทิ้งร้างและกลายเป็นหมู่บ้านผู้สูงอายุอาจจะต้องใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ ปีสำหรับบ้านพื้นราบนับตั้งแต่หมู่บ้านนั้นสร้างเสร็จและคนอยู่อาศัยนะครับแต่ถ้าเลขที่บ้านคอนโดเจ็ดสิบเจ็ดทับเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเร็วประมาณแค่ สามถึงสี่ ปีนับตั้งแต่สร้างเสร็จคนอยู่อาศัยคนหนุ่มคนสาวก็จะทยอยย้ายออกเหลือผู้สูงอายุและหลายห้องถูกทิ้งร้าง เหตุผลเพราะว่าหมู่บ้านไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่พื้นที่จะกว้างกว่าพื้นที่คอนโดพลังความหมายหมายเลขจึงกระจายตัวแตกต่างกับคอนโดครับดังนั้นเลขที่คอนโดไม่ว่าเพื่อจัดฮวงจุ้ยหรือเลือกซื้อเลือกเช่าเลขที่หน้าทับคือจุดแรกที่ต้องพิจารณาอยากรู้ว่าอยู่ที่นี่แล้วชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไรสภาพแวดล้อมจะเป็นไปในทิศทางใดต้องวิเคราะห์ตรงนี้ครับถ้าไม่อยากให้ชีวิตความรักซับซ้อนอย่าเลือกคอนโดเลขที่ขึ้นต้นด้วยสองสองสองทับเพิ่งซื้อซุปเปอร์คาร์กินหรูอยู่แพงมาตลอดอย่าเลือกเข้าอยู่ในคอนโดบ้านเลขที่ขึ้นต้นด้วยหนึ่ง ร้อยหกสิบเก้า พิจารณาถัดมาครับคือลำดับชั้น ถ้าบ้านพื้นราบไม่ว่าระดับราคาขนาดไหนก็ตาม เลขที่หมู่เลขที่ซอยแทบจะไม่ส่งผลกับการอยู่อาศัยหรือทำการค้า แต่กับคอนโดไม่ใช่ครับลำดับชั้นโอบอุ้มห้อง เป็นพื้นที่รองรับคนภายในห้อง ความรักมั่นคงหรือไม่ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าหรือเปล่า ก็ต้องดูตรงนี้ ถ้าท่านชอบอยู่คนเดียวไม่อยากวุ่นวายกับใครผมแนะนำชั้นเจ็ด ถ้าท่านอยู่ในอาชีพก่อสร้างทำหินเทียมจัดสวนหรือเปิดร้านขายต้นไม้ เช่นเดียวกันครับ ผมแนะนำชั้นเจ็ดกับชั้นสามสิบสี่ ถ้าท่านอยากเป็นนักการเมืองอยู่ในสายบ้านใหญ่ แนะนำชั้นสิบเก้าชั้นยี่สิบหกแถมอีกนิดอยากโดดเด่นเป็นเซียนพระชื่อดังสายหลวงตาแบงค์สายหลวงพ่อเงินตราอย่างกับบุญปุ๊บ้านโปร่ง แนะนำชั้นสิบแปดชั้นยี่สิบสามอันนี้คือตัวอย่างนะครับลำดับถัดมาเลขที่บ้านเลขที่ห้องตรงนี้พิจารณาประกอบฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยคอนโดตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านถือหลังห้องเป็นหน้าบ้านบ้านเดียวทิศเหนือหมายถึงหน้าบ้านหันหน้าทิศเหนือแต่คอนโดทิศเหนือหมายถึงด้านหลังห้องคอนโดเป็นทิศเหนือเหตุผลเพราะบ้านเดียวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนี่ยพอท่านเข้าบ้านปุ๊บตำแหน่งรับแสงมองความเคลื่อนไหวอยู่ตรงไหนครับก็คืออยู่ที่หน้าบ้านซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทิศทางเดียวกับประตูบ้านประตูรั้วแต่คอนโดเมื่อท่านเข้าห้องแล้วยังไงก็ปิดประตูสิครับตำแหน่งรับแสงมองวิวรับลมมองเห็นความเคลื่อนไหวคือหลังห้องด้วยเหตุผลประการชนี้จึงถือหลังห้องเทียบเท่าหน้าบ้านพื้นราบห้องคอนโดเลขที่บ้านบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเอ็ดเช่นบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสองทับห้าหนึ่งหนึ่ง นำหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดถ้าหลังห้องทิศใต้ผมแนะนำหลีกเลี่ยงเพราะพลังความหมายหมายเลขสิบเอ็ดนั้นจะเต็มไปด้วยรังสีของความรุ่มร้อนและขัดแย้งคือใครก็ตามเมื่อเข้าอยู่ห้องนี้ต่อให้ท่านเปิดแอร์อุณหภูมิ สิบห้า สิบหก ไม่ช่วยดับไฟในใจครับความหงุดหงิดใจร้อนถืออารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ทะเลาะกันวุ่นวายเพราะประกอบกับทิศใต้เป็นทิศที่มีแสงแดดจัดจ้านปีละแปดเดือนเนี่ยใจร้อนแสงแดดก็แรงยิ่งเพิ่มความโมโหอยู่แล้วมีความสุขยากและที่สำคัญพลังความหมายหมายเลขนี้ยังจะทำให้คนอยู่เนี่ยพลั้งเผลอหลงลืมลืมปิดแก๊สลืมปิดไฟอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้อย่างไรก็ตามถึงจะถือหลังห้องเทียบเท่าหน้าบ้านแต่หลังห้องเนี่ยไม่มีประตูเข้าออกดังนั้นฮวงจุ้ยเลขที่บ้านยังคงให้ความสำคัญกับประตูเข้าออกห้องคอนโดอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยเพราะประตูคือปากห้องนี้ใครเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหาเงินหารายได้หล่อเลี้ยงครอบครัวให้กินหมูอยู่สบายก็ดูตำแหน่งประตูมองเข้าภายในช่องประตูฝั่งขวาหรือเป็นประตูผู้ชายช่องประตูฝั่งซ้ายเป็นประตูผู้หญิงผู้หญิงอยู่คนเดียวเลขที่ห้องบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบสองเช่นห้องเลขที่สองร้ อยยี่สิบทับหนึ่งหนึ่งหก แล้วประตูฝั่งซ้ายจากการหันเข้าภายใน อันนี้อยู่ไปเถอะครับ เหนื่อยแล้วรวย แต่ถ้าเลขที่ห้องเดียวกัน อยู่เป็นครอบครัวอยู่กับแฟนสองคน แล้วช่องประตูขวาอย่าเลือกเด็ดขาด เพราะหมายเลขสิบสองเป็นหมายเลขผู้หญิง เลือกห้องประตูขวาจะเหนื่อยสุดหัวใจ สามีเนี่ยมีอยู่ก็เหมือนลูกต้องหาเงินเลี้ยง เลขที่คอนโดประกอบด้วยเครื่องหมายทับยังคงใช้หลักการเดียวกันกับบ้านพื้นราบ คือเลขที่บ้านมีทับแบ่งเป็นสองส่วน แต่ไม่คำนวณแนวตั้งนะครับ คำนวณตามแนวนอน วัดพื้นที่ตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังยาวกี่เมตร สมมุติว่า สิบสอง เมตร แบ่งครึ่งคือ หก เมตร เลขที่บ้านหน้าเครื่องหมายทับจะส่งผลส่งอิทธิพลกับครึ่งหน้าห้อง คือตั้งแต่ประตูถึงจุดกึ่งกลางห้อง ส่วนหมายเลขหลังเครื่องหมายทับส่งผลส่งอิทธิพลกับพื้นที่ครึ่งหลัง หมายถึงตั้งแต่กลางห้องไปจนถึงสุดด้านหลัง เช่น ห้องเลขที่ สองร้อยยี่สิบทับหนึ่งหกหก หมายเลขหน้าทับคือหมายเลข สองร้อยยี่สิบ ส่งผลต่อครึ่งหน้าห้อง ส่วนหมายเลข หนึ่งหนึ่งหก ส่งผลต่อครึ่งหลังห้อง การออกแบบตกแต่งและจัดฮวงจุ้ยก็จัดตามความหมายหมายเลขนี้ ที่สำคัญสูงสุด สอง ตำแหน่งสำหรับฮวงจุ้ยคอนโดได้แก่ หนึ่ง ผนังห้อง ถ้าอยู่อาศัยชีวิตไม่มั่นคง ไม่เห็นอนาคตแก้ไขฮวงจุ้ยตรงนี้เลยครับ เปรียบเทียบกับบ้านพื้นราบ เวลาท่านเดินเข้าบ้านผ่านรั้วผ่านประตูมองเข้าไปภายในจะเห็นผนังหลังบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผนังทึบ แต่เป็นคอนโดส่วนใหญ่เนี่ยเข้าห้องแล้วด้านหลังห้องเป็นกระจก และผู้คนที่อยู่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับผนังหลังห้องเหมือนบ้านพื้นราบ นั่งทำงานนั่งประชุมด้านหลังเป็นกำแพง หรือดูหนังครับ จักรพรรดิเนี่ยนั่งบัลลังก์ด้านหลังคือผนัง สำหรับการอยู่อาศัยผนังด้านหลังเนี่ยส่งผลต่อความมั่นคง ความมั่นคงตรงนี้หมายถึงความมั่นคงกับการทำงาน ความสุขกับการทำงาน ความสุขกับการพักผ่อน ความสุขกับครอบครัว จะมีจะได้สิ่งนั้นหรือไม่ นั่นคือความหมายของความมั่นคงตรงนี้ครับ อย่างที่นำเรียนถ้าเป็นบ้านพื้นราบ ตำแหน่งนี้ก็คือผนังด้านหลังบ้าน ส่วนห้องคอนโด ถ้าผู้อยู่อาศัยไม่ให้ความสำคัญ นั่นคือไม่มีตรงนี้ก็จะทำให้ชีวิตท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย ทำงานระยะหนึ่งก็เปลี่ยนงานอีกแล้ว วิถีชีวิตคาดการอะไรไม่ได้ ทำงานกลางวันหยุดเสาร์อาทิตย์ กลายเป็นเข้างานหกโมงเลิกสามทุ่ม หยุดวันธรรมดา คือมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ห้องคอนโดผนังที่จะทำให้ชีวิตมั่นคงให้ท่านดูสองจุด หนึ่ง ตำแหน่งตรงโต๊ะอาหารกับผนังหัวเตียง ทั้งนี้ก็ขึ้นกับลักษณะของห้อง ถ้าการออกแบบห้องไม่เอื้ออำนวยสำหรับฮวงจุ้ยผนังโต๊ะอาหารก็ให้ท่านไปเลือกตำแหน่งผนังหัวเตียง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นที่ไหนผนังที่ว่านี้ต้องทึบไม่มีหน้าต่างไม่มีช่องแสง จึงจะก่อเกิดพลังตามหลักฮวงจุ้ยทำให้วิถีชีวิตของท่านนั้นมั่นคง สุดท้ายครับ รักคนนี้มากๆคบมาหลายปีพอย้ายเข้าคอนโดได้ไม่ถึงปีก็เลิกกันทิ้งไปก็เสียใจอยู่แล้วแต่นี่ยังมาสร้างหนี้ไว้ให้สะสางอีกก็เลยเจ็บยิ่งกว่าเจ็บคือการใช้ชีวิตในห้องชุดประกอบกับพฤติกรรมผู้คนยุคนี้ไม่ค่อยทำอาหารเลยไม่มีห้องครัวคือไม่มีเตาไฟมีแต่อ่างล้างจานนี่แหละคำตอบของปัญหาเพราะเตาไฟคือผู้ชายหรือผู้ที่ถือเสมือนผู้ชายอ่างล้างจานคือผู้หญิงหรือผู้ที่ถือเสมือนผู้หญิงความรักความสัมพันธ์มั่นคงยั่งยืนบ้านจะต้องมีเตาไฟและอ่างล้างจานเคียงข้างกันเสมอถ้าไม่ใช้เตาแก๊สใช้เตาไฟฟ้าไมโครเวฟได้ไหมได้ครับท่านขอให้เป็นเตาเปิดใช้งานแล้วเกิดความร้อนทำอาหารต้มน้ำได้ตั้งเคียงข้างกันไม่เผชิญหน้ากันนะและที่สำคัญนะครับพื้นที่ทำครัวหนึ่งหนึ่งเตาไฟต้องมีหนึ่งเดียวกี่หัวไม่ใช่ปัญหาเช่นเดียวกันครับอ่างล้างจานสองหลุมสามหลุมได้หมดแต่ต้องมีที่เดียวเพราะชีวิตรักของคนส่วนใหญ่ผัวเดียวเมียเดียวครับท่านและแม้ว่าที่ห้องไม่ได้หุงหาอาหารแต่วันดีคืนดีท่านควรจะเปิดใช้งานทั้งสองอย่างบ้างต้มน้ำต้มมาม่าประกอบอาหารนิดๆหน่อยๆเพื่อขับเคลื่อนพลังงานถ้าองค์ประกอบครบสมบูรณ์ตามนี้อยู่อาศัยในคอนโดชีวิตเกิดปัญหาไม่ว่าจะเรื่องความรักครอบครัวสุขภาพการเงินการงานมีปัญหาก็มีปัญญาแก้ศักยภาพพร้อมลงมือแก้ไขด้วยความมั่นใจรอบคอบและชัดเจนความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นได้ไม่ยากครับท่านรับชมคลิปจบแล้วถ้าสนใจดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์สมเจตน์แสงคำณเวียงกำพูผู้ที่มีประสบการณ์การทำงานดูฮวงจุ้ยตั้งแต่บ้านหลังเล็กๆระดับหลักล้านไปจนกระทั่งอาคารสถานที่หลักสิบล้านร้อยล้านและเป็นพันๆล้านก็เรียนเชิญครับ แอดไลน์ติดต่อกับแอดมินได้เลยท่านที่ดูฮวงจุ้ยกับผมจะได้รับหนึ่งระหว่างที่ผมดูฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ต้องไปจดครับเพราะเราจะมีการบันทึกภาพและเสียงหลังจากที่ผมได้ดูฮวงจุ้ยเรียบร้อยข้อมูลตรงนั้นจะมีสรุปเป็น paper เป็นคลิปวิดีโอและเป็นภาพส่งกลับไปให้ท่านรวมทั้งจะมีแบบแปลนลักษณะแบบนี้แหละครับส่งไปให้ท่านเพราะฉะนั้นทุกอย่างชัดเจนแล้วก็จะติดตามดูแลการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนั้นจนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จเรียบร้อย